บางคนไม่เข้าใจ ว่าสวดมนต์ทำไม เขาไม่เข้าใจว่า มนุษย์เนี่ยถ้าคิดอะไรเนี่ย คลื่นพวกนั้นก็มาที่เราอยู่แล้ว มันก็มาทั้งธาตุนั่นแหละ ไม่ว่าความสุขความสุขความทุกข์ความคับแค้นใจดีใจเสียใจอะไรประมาณเนี้ยมันไปทั้งธาตุอยู่แล้วทีนี้เรานำจักรพรรดิเนี่ยหรือใจสนกนึกนึกถึงหลวงปู่นะมันก็ไปทางธาตุอยู่แล้วเพียงแต่เราอธิษฐาน ให้ผลักโลกพวกนี้ออกไป สายใยของโลกมันมีเหมือนกับสายใยของหลวงจักรพรรดินั่นแหละ พอเราคิดถึงมันเนี่ย สายใยมันมานะทุกถ้าเราไม่คิดมันไม่มา เราเป็นตัวไปคิดมันเองนะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ อยู่กับจักรพรรดิได้ดีที่สุด <laughs> อยู่กับบทสวดนะ
ครับ สวดมนต์สามารถปรับธาตุรักษาโรคได้นะหลวงตา
ได้อะทุก
ครับ
แก่ช้าด้วย แก่ช้าโรคน้อยอายุยืนถึงเป็นโรคก็หายเร็ว
อืม ครับ
เพราะสายใยมันมันมีสายใยเราสวดทุกครั้งมันมีสายใยทุกครั้งนะ
สวดทุกครั้ง
ใช่
สวดที่ไหนก็ตาม
มีทุกครั้งนะ
ไม่จำเป็นต้องไปนั่งตั้งใจสวด
โอ้ยนั่งที่ไหนก็จิตมันไปได้อยู่แล้ว
อ่า
เรานึกที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละ
ครับ
คนไม่เข้าใจเอง
อืม
ไม่ใช่ไปสวดที่วัดแล้วก็จะ <laughs> ที่ไปสวดที่วัดเลยนั่นมันมีคลื่นมากแค่นั้นเอง ถ้าสวดที่บ้านเราก็อาจจะนิดหน่อยมีเทวดาเทพพรหมแถวนั้น
อืม ครับ
เล็กน้อย แล้วก็มีรูปลักษณ์พุทธะแถวนั้นอ่ะ
การที่เรานั่งสวดมนต์ในห้องพระที่บ้านกับเราสวดมนต์ในรถเวลาไปไหนมาไหนต่างกันเหมือนกันยังไงครับ
ต่างกันอยู่นะ
ครับ
ต่าง เหมือนต่างและไม่ต่างถ้าเราสวดไปตามถนนเนี่ยวิญญาณมันก็มันก็สวดกับเรานะ แต่ถ้าเราสวดในบ้านเราเนี่ยถ้าเรานึกเราไม่นึกไปเนี่ย ภูมิมันไม่มาเนี่ย
อืม
มันไปไม่ได้นะ
ครับ
อย่างเราเคยไป ไปกราบพระไปอธิษฐานพระที่ไหนตามวัดไหนทั่วโลกนี่นะ
ครับ
เวลาเราสวดมันไปนะไม่ใช่ไม่ไป
อืม
เพราะเราไป อธิษฐานไว้แล้วไง
ครับ
เราไปสวดไปแล้วอ่ะ
อ่า สมมติเราไปทำบุญที่วัดมาเนี่ยหลวงตาทีนี้เราอยากจะ ทำยังไงให้เราได้มากกว่าการที่เราไปทำบุญเนี่ย
เราทำบุญที่วัดเวลาเราทำแล้วก็แผ่ไปตามคลื่นทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเราอะ บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยที่มันเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ ครับ
ในสังสารวัฏเนี่ย ทุกต้องเข้าใจนะมนุษย์เนี่ย เวลามีทุกข์เนี่ยมันจะนึกถึงญาตินึกถึงผู้มีพระคุณ นึกถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ไม่ว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยมันจะนึก เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดเราแผ่เนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยเราแผ่ไม่ใช่แผ่ ไม่ได้นึกไม่ได้นะทุก
อืม
ต้องนึกนะ
ต้องนึก
สวดมนต์เนี่ยก็ต้องนึก
แล้วถ้าเขาบอกว่า เหมือนชาติปัจจุบันเราไม่ค่อยมีญาติพี่น้องญาติน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ญาติน้อยเราเคย <laughs> เราห่วง เข้าใจไหม เราไม่เข้าใจเรื่องบุญไง
อืม ครับ
ไม่กระจายบุญ
อ๋อ
ไม่ให้ความสุขกับคนอื่นเลย
ครับ
ประมาณนั่นแหละ เวลาทำบุญก็ไม่แผ่
อืม
ประมาณหลวงพ่อให้อธิษฐานตลอดชีวิตนะ
ครับ
บุญกุศลบุญบารมีแผ่ตลอดชีวิต ทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ดีบางทีลืม เวลาเราสวดขึ้นมาเนี่ยบางทีเราลืมแผ่ แต่มันไปเองนะ
ครับ
วิญญาณแถวนั้นมันเห็นมันก็น้อมขอผมด้วยอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราไม่อธิษฐานแผ่มันไม่ไปนะลูก ไม่ไปนะ
คือหลวงตาให้เราอธิษฐาน
ตลอดชีวิต
บุญอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำ
ใช่
อืมแผ่ตลอดชีวิตตลอดเวลา
แผ่โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย
ครับ
ใครก็ได้อยากได้บุญมากับเรา
อ๋อ
มันไม่ได้อธิษฐานไกลๆอธิษฐานนู้นไกลๆก็ได้
ครับ
มันอธิษฐานมันเป็นบารมีหนึ่งในสิบไง
เราต้องอธิษฐานใช่ไหมครับหลวงตา
เริ่มต้นนะอธิษฐานนะ จุดเริ่มต้นจุดจบนะนะ ทุกอย่างต้องอธิษฐานนะทุกทั้งก็จะมีบารมีสิบนะ มีอธิษฐานบารมีได้ไง
อ๋อ
อย่างตัวจะต้องการเป็นพุทธะเนี่ยต้องตั้งสัจจะแล้ว
ครับ
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะและอธิษฐานนะ
อืม
สัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่น
ครับ
จริงจังมั่นคงจะไปเนี่ย จะเดินทางไปเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไปเป็นใหญ่เนี่ย
อืม
ทีนี้ตัวกับอาจารย์ทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่ทำบุญนะ
ครับ
ไม่ได้ปรารถนาอะไรปรารถนาเป็นใหญ่อย่างเดียวนะ
แล้วถ้าหากตอนนี้มีความเครียดหรือมีความกังวลเรื่องสมมติว่ามีคดีความอยู่อะไรเงี้ยหลวงตา
มันจะไปสนใจมันนะแผ่ให้เทพพรหมที่ ใน ในเนี้ยในประเทศไทยเนี่ย
อืม
เทพพรหมที่เกี่ยวข้องพวกเนี้ย
ครับ
ตัวกังวลเป็นตัวตัวเพิ่ม
ความกังวลนะ
เพิ่มความกังวลเหมือนคนป่วยอ่ะ
ครับ
มันไปเพิ่มความกังวล
เพราะความกังวลไม่ได้มีประโยชน์ไม่สามารถทำให้เราแก้ไขปัญหาได้
ไม่ได้เลยฮะไม่ได้เลยอย่างป่วยนะ
ครับ
อืมถ้าเราคิดถึงมันมันก็เป็นสายใยกับ กับป่วยนั่นแหละ
ซ้ำเติมอาการเจ็บป่วยเข้าไปอีก
ถูก ถ้าเราไม่คิดว่าเอ้ยโลกเนี้ย มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตายมันก็ช่างมันเถอะ
ครับ
จะตายไม่ตายช่างมันจะสวดมนต์อยู่ตอนนี้
ครับ พอเราคิดแบบนี้ใจมันมีความสุขนะ
<laughs> ถูก
มันก็เบิกบานไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นแหละ
ไม่ไม่ฮะ
ครับบางทีอารมณ์แบบนี้หรือใจแบบนี้มันช่วยไอ้ตัวโลกนี้ให้มันหนักเป็นเบาไปเลย
มันไม่มานะครับเพราะว่ามันสายใยเราไม่ได้นึกถึงมัน
ครับ
ถ้าเราไม่นึกมันไม่มาหรอกครับพวกเนี้ย
อืม
เหมือนผัวเมียด่ากันนะถ้าด่ามันก็มานะสายใย ถ้าเรียกว่าสายใยแห่งกรรม
ครับ
มันเป็นมาเนี่ยมันสายไหนอะสุขหรือทุกข์หรือความเพลิดเพลินใจดีใจเสียใจอะไรประมาณเนี้ยถ้าเรานึกมันก็เป็นมาเนี่ยเป็นอาการ มันเป็นความรู้สึกเลยอะ ถ้าเรานึกดีอะนึกถึงจักรพรรดิล่ะ
อืม
มันก็ปรับธาตุเราไง
ครับ
ถ้านึกถึงความทุกข์เนี่ยทุกข์มันก็ซ้ำเติมเราอะ
นึก
ก็ถูกเหรอ
ตัวนึกคิดนี่เป็นตัวดึงกรรมนะ
อ้าว มโนกรรม
มโนกรรม
ใช่ มโนกรรมกายกรรมวจีกรรม
ครับ
มันก็ไปตามคลื่นที่เรานึกอะ
โอ้
ฝึกกรรมฐานในในพุทธศาสตร์เนี่ย ท่านฝึกให้รู้ไงเข้าใจไหม รู้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันเป็นยังไงอะเวลานึกสายใยแห่งกรรมมันมีความรู้สึกไหม ถ้าเราสวดมนต์ภาวนาเนี่ยสวดมนต์ไปเรื่อยแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ทางโลกคิดทางโลกก็กลับมา ตัวรู้หรือเปล่าความรู้พิเศษอยู่ในนั้นนะ
ครับ
เพราะโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกันนะ ตาเห็นรูปจิตเห็นนามมันจะสัมผัสได้เลยมันเป็นความรู้สึกไม่ใช่ภาพอะไร
ความรู้สึก
ใช่
ครับ
ทั้งดีหรือไม่ดีเนี่ย เราเป็นคนนำมาเองนะใช่ไหม <laughs> คือปัจจุบันมันมาจากอดีตอะ
ครับ
และการกระทำปัจจุบันนี่คืออนาคตเนี่ย
เรื่องของการยึดติดและการปล่อยวางนะหลวงตา
มันยึดติดไม่ได้แล้วฮะถ้าเราพิจารณาจริงๆมันมีอะไรเป็นของเราในโลกเนี่ย ถ้าในพิจารณาถึงพุทธเจ้าโน่นนะ พุทธเจ้าแต่ละองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ย ท่านเอาอะไรไปในโลกไหมไม่
ครับ
ท่านเอาไปแต่ความรู้สึกอะ
อืม
เพราะนั้นท่านก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราเนี่ยนะ แต่ที่ท่านท่านฝึกให้รู้ไปเนี่ย
ครับ
รู้สุขรู้ทุกข์รู้อะไรสารพัดรู้อะ รู้แล้วเราก็แก้ไขใครไม่ได้แต่แก้ไขตัวเราเองได้ไม่ให้เป็นเป็นทุกข์อะ
ครับ อ๋อ
ถ้าเป็นทุกข์เนี่ย <laughs> คลื่นของความทุกข์มัน โห มันมาด้วยโลกด้วย
ครับ
มันมีคลื่นเดียวกันนะ
เพราะทุกอย่างมันพร้อมให้เรายึดติดว่าเพราะเราคิดว่าเป็นของเราทั้งหมดครับ
ถูกมันไม่ใช่ของเราแม้แต่ร่างกายเรายังไม่ใช่ของเราเลย
อ่า
เราเพียงแต่ เกิดมา มาเพื่อจะต้อง ล้าง
ล้าง
ชำระ หรือไม่ก็ไปตามกรรม
ครับ
หรือไม่ก็ไปตามใจ คือกันว่าจะเกิดมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะ ถ้าเราพิจารณาจริงๆมันไม่น่ากลัวอะไรเพราะจะกลัวไม่กลัวก็ตายไง
ครับ
แต่ไอ้ตายนี่เราไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่ ตายแน่นอนนะ
ที่หลวงตาฝึกเมื่อก่อนเรื่องอะไรนะฮะอิมัง
อิมังสละโอ้ฝึกมาตั้งนานแล้วฮะ
สละ
เวลาออกจากบ้านเนี่ยสละบ้านอธิธามิ
ครับ
เวลาถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำอิมังสละผ้า
ครับ
อิมังบังสลุนบุกุลผ้าเวลาใส่รองเท้าก็อิมัง บังสกุลรองเท้าเวลาถอดก็สละ
ถ้ามันหายเราก็ไม่ได้กังวลอะไร
ฝึกไว้บ่อยๆเนี่ยมันหายก็เฉยๆ
ครับ
เพราะเราสละแล้ว
อืม
ใครมีเมียก็สละเมียไงเวลาออกจากบ้าน สละบ้านสละเมียเอ้า เวลาเราไปมองกลางถนนนะ
ครับ
เราจะคิดถึงมันไหมไม่คิดไม่ได้
ไม่ โอ้ไม่งั้นห่วงห่วงเราเยอะไปหมดเลยนะในชีวิตนี้นะครับ
ถูกต้องเลย
ห่วง
คือไอ้ตัวสละเนี่ย
นะครับ
มันทำให้เรา เพิ่มขึ้นนะให้ให้ให้เรารู้ไง
อ่า
ว่าไม่ใช่ของเรา
โอ้โหยิ่งมีอะไรที่มันยึดมากชีวิตมันก็ยิ่ง
ยิ่งสละ
ต้องสละให้มาก
สละก่อน
เอาเรื่องเล็กๆก่อนนะ
ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา
ครับ เอาแค่รองเท้าแหละหลวงตาสมมุติว่าคนอื่นรองเท้าหายเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่เมื่อไหร่ที่รองเท้าเราหายเนี่ยเราเป็นทุกข์แล้ว
ไม่ <laughs> ถ้าเราสละบ่อยๆเนี่ยมันก็เฉยๆอะทุ
อ๋อ
สละไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็เดินเท้าเปล่าอ่ะไม่หาใหม่อ่ะ
มันก็ปกตินะ
มันก็ปกติไง
อืม
ถ้าเรา <laughs> ไม่สละเนี่ยถามว่าเราจะเราจะหาไหมทุ เราจะถามไหม
ครับ
เฮ้ย เราจะไม่ให้เขาประกาศไหมเอา
<laughs> รองเท้าหนึ่งคู่
ถ้าคนเยอะๆเสียเวลาสวดมนต์ไหม
โอ้ โอ้ ไปวัดแล้วรองเท้าหาย
นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
อ่าทำไมวัดต้องมีขโมยอะไรเงี้ย
เออประมาณนั้นไปยาวเลย
ปรากฏว่าลืมจอดไว้ผิดที่
เออ
อะไรเงี้ยโอ้ว่าเขาไปนู่นแล้วอะไรเงี้ย
ใช่มันไปแล้วไง มันเป็นกรรมไปแล้วไง
โอ้โห
มันเป็นวจีกรรมไปแล้ว
วจีกรรม
มโนกรรมไปแล้ว
ครับ อื ม วจีกรรมที่ไม่เป็นจริงนี่อันตรายครับ
วจีกรรมทุกชนิดเนี่ยช่างดีหรือไม่ดีกลับมาเราหมดนะ
กลับมา
เพราะเราเป็นตัวต้นเหตุ
ครับ
อย่างตู้ไปด่าไปว่าเขาเนี่ย เข้าตัวนะไม่ใช่ไปโน่นนะ
อืม
เผลอๆไปด่าคนที่เขาไม่สนใจนะ กลับเข้ามาสองเท่าอ่ะ
ว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรนะ
เขาไม่รู้
ยิ่งตอน
คลื่นมันโหวเหว
ครับ
ไม่มีรับ ไม่มีเครื่องรับ
อืม
เครื่องส่งมีเราเราส่งไปแต่ไม่มีใครรับ
<laughs> มันก็เด้งกลับ
ก็กลับมาที่เราไง
ครับ ยิ่งถ้าคนนั้นเขาสวดมนต์อยู่ปฏิบัติอยู่ไม่รู้เรื่องอะไร
โอ้ โหนี่ อันตรายนะโตบางคนเขา คือมนุษย์เนี่ยยังมีความโกรธอยู่นะใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไอ้หานี่มันว่ากูประจำเนี่ย
อืม
ทางจิตอธิษฐานเลยเวลาสวดเนี่ยให้มันปากเบี้ยวนู่นนะ
<laughs>
อ้าวคนมันยังมีความโกรธอยู่ไหมเออยังมีมันยังไม่ยังไม่ใช่พระอรหันต์นะ
ครับ อ่า
เออมันว่ากูบ่อยๆเนี่ยก็อธิษฐานทดลองดูนะสวดจักรพรรดิเป็นยังไงไง
อืมกำลัง
อาการมันจะหวิววิวในเจ็บหัวใจมันไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ่า เป็นบทเรียนนิดๆหน่อย
เราคิดไปเนี่ยกระทบนะทุก เครื่องส่งเราเนี่ย แต่ถ้าเครื่องรับเราดีเนี่ยมันรับได้หมดแหละ
ๆครับ
เนี่ยสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยคนนึกถึงเราเรายังรู้เลย
ครับ ก็เหมือนเราคิดอยากจะแผ่ให้ใครอยากจะช่วยใครมันก็ส่งไปเหมือนกันแต่คลื่นมันคนละอย่างที่ส่งไปนะ
ถูก ไอ้ที่เราสวดทุกวันเนี่ยเราเปิดเครื่องนะเปิดจิตเข้าใจไหมจิตเราอยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารวนเวียนแถวเนี้ยนี่คือเปิดแล้ว
ครับ
เปิดไปเรื่องราวชีวิตของเราเนี่ยมันจะมีความรู้สึกทันทีเลย
ครับ
ทุกเคยสัมผัสบางวันเอ๊ะวันนี้อยาก ฉันกาแฟ
ครับ
มาแป๊บเดียวมาแล้วกาแฟ
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะไอ้คนที่มาหาตู้น่ะ มันนึกถึงเอ๊ะเอา แวะซื้อกาแฟไปฝากสู้หน่อยเดีย <laughs> เข้าเข้าแล้วเปิดเครื่องอยู่เข้าแล้วจะกินกาแฟเราพับมาเลย
อืมบางทีมาต่อกันเลยสองสามแก้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเคยสัมผัสเมื่อที่สวดมานานๆก็สัมผัส
ครับ
แต่เขาไม่เข้าใจแค่นี้
มันคิดว่าเหมือนเอ้ยมันบังเอิญนะมันเออเออ
บังเอิญหรือเปล่าอะไรพวกนี้ไม่ใช่
ครับ
เป็นการเปิดเครื่องไว้
อ่า
เปิดจิตไว้ เปิดจิตที่รับรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรานะ
เปิด
ไม่ใช่เรื่องอะไรนะ
ครับ เปิดจิตคือการทรงอารมณ์นะนะให้อยู่ในบุญอยู่ในคลื่นที่ปกติ
ถูก ก็อยู่ในบุญไง
ครับ
อยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิเนี่ย
อืม
แล้วมันนั่งยิ้มเฉยๆแล้วไม่อะไรนะมันทำไม่ได้หรอกตุ๊ กูมีความสุขคนที่มีความสุขก็ต้องฝึก ฝึกไปนานเข้ามันก็เข้าใจไง
อืม
ถ้าเข้าใจเพราะอะไรเพราะเพราะ มันรู้
ครับ
มันรู้เรื่องราวของเราเนี่ยมันรู้รู้สารพัดรู้อ่ะมันก็ค่อยรู้ไปเรื่อยๆแล้วมัน มันจะเพลินไม่เพลิน เพลินกับความรู้นั่นแหละ ไม่ได้เพลินกับอะไรหรอก รู้เรื่องราวของเรานะไม่รู้เรื่องคนอื่นทีนี้นานๆเข้าเนี่ย เรื่องคนอื่นก็ก็เสือกมั่งแหละ อารมณ์ดีเห็นปั๊บนี่ก็รู้แล้วเอออย่างคนนี้เป็นอย่างนี้แต่มันแก้ไขไม่ได้
อ่า
เพียงแต่ อธิษฐานหรือแผ่แค่นั้นเอง
ก็คือ แผ่ให้เขานะนะฮะอ่า
ถูก คือหลวงว่าคือตัวรู้เนี่ยนะตัวรู้เนี่ยจิตเป็นตัวรู้ถ้าฝึก
ครับ
ถ้าถ้าไม่ฝึกมันจะรู้ไหม
ก็ไม่รู้อะไรเลยมีแต่
ไม่รู้มันก็ไปตามกรรม
ครับ
ตลอดเวลาทางตาหูจมูกลิ้นกายคือมันไม่หยุดเนี่ย
อืม แค่เรื่องตัวเองก็จะแย่อยู่แล้วพันกันไม่รู้อะไร
โอ้โห
คิดจะแผ่ให้ใครก็นึกไม่ออกแล้วเนี่ย
มันก็มีสุขมีทุกข์มีอะไรเยอะแยะแต่ละวันเนี่ยนะ
ครับ
เรามาสังเกตดูดิที่คนมาสวดมนต์นานๆเข้าเนี่ยจะเข้าใจจะค่อยๆเข้าใจนะ
อืม แล้วอย่างเวลาที่เราเจอคนแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้เขามีความทุกข์ความกังวลหลวงตาทำยังไงครับ
นึกถึงหลวงปู่ ปู่ช่วยเขานะหลวงปู่หลวงพ่อเป็นโพธิสัตว์ฮะ
ครับ
ขอให้บอกอะ
อืม
ผู้ที่ยังคล้องอยู่กับสัตว์นะรู้ถึง คือความรู้สึกท่านนะ ผ่านที่เรานะ
ครับ
เพราะหลวงพ่อเนี่ย ท่านมีแต่นามธรรมไม่มีรูปแล้ว ถึงรูปท่านอยู่เยอะแยะนะมันไม่เคลื่อนไหว มันเคลื่อนไหวเฉพาะนามธรรมเพราะนั้นบารมีท่านต้องเคลื่อนไหวที่เรา
ครับ
ที่รูปนามของเรานี่ที่มันเคลื่อนไหวเนี่ย เข้าใจนะอาจจะเข้าใจยากหน่อย <laughs> แต่ถ้าเรานึกบ่อยๆแล้วก็แผ่บ่อยๆนะจะเข้าใจ
เราแค่นึกถึงหลวงปู่บอกหลวงปู่ให้ช่วยเขาหน่อย
ใช่แค่นั้น
จบหน้าที่เราแล้ว
ถูก
ครับ
ท่านทำแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ จริง
อืม
ก็ท่านก็บอกหลวงตานะเองเห็นใครเองก็นึกถึงข้าดิ
ครับ
นึกถึงข้านะ
เพราะถ้าพิจารณาดีๆนะหลวงตามันไอสิ่งที่เราทำแค่เนี้ยมันเราได้มากกว่านั้นมากนะฮะ
โอ้มันยาวไกลนะทุก
เรานึกถึงหลวงปู่ปุ๊บอันนี้ได้แล้วหนึ่ง
ถูก
เรานึกแผ่ไปปุ๊บเราได้อีกหนึ่ง
ถูก มันผ่านรูปนามเราไง
ครับ
รูปนามเราเนี่ยเป็นประโยชน์นะแล้วเป็นโทษด้วยนะถ้าทำให้โทษอะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยได้ประโยชน์ตลอดทุกลมหายใจเข้าออกอะ
เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนตาเราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบลบๆซะส่วนมาก
<laughs> ถูก
เลยนะฮะอคติหรือตำหนิติเตียนโอ้โห
ถูก ถูกมีลบมั่งมีบวกมั่งถ้าชอบถ้า
แผลนี่น้อยมากนะฮะ
ถ้าชอบใจก็
โอ้ ดีหน่อย
ไปไปตามนั่นแหละ <laughs> พวกกูอะไรประมาณเนี้ยผิดถูกไม่ว่า
อืม ครับอืม โอ้ ฝึกเพื่อปรับแก้ไขตัวเองก่อนเลยอย่างแรกนะ
ฝึกเพื่อให้รู้
ครับ อืม
จะได้มีเครื่องอยู่ในอนาคต จะได้มีกลางละกลางวัน มีกำลัง
กำลังครับ
กำลังจิตนั่นแหละ ในอนาคตพออายุมากขึ้นไม่ไม่หยุดเนี่ยนะรู้ว่าจะตัดภพชาติได้หรือไม่ได้รู้
ครับ คนที่ไม่ค่อยมีกำลังเนี่ยเหมือนกำลังของใจค่อนข้างจะอ่อนนะน้องนะ
มันไปทางโลกมาก ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
เล่นโลกมาก มันไม่มันไม่มันไม่มีสติ
ครับ
ใช่ไหม คนที่ชอบคลื่นไหนมันก็ไปคลื่นนั้นแหละ
เหมือนโดนดึงไปง่ายเจอนู่นก็ไปนู่นเจอนี่ก็ไปนี่
ถูก ถูก เหมือนกับคนเป็นทุกข์มีความผิดหวังมันก็จะไปดูเรื่องราวของผิดหวังนั่นแหละ
ฟังแต่เพลงเศร้าซ้ำเติมเข้าไปอีก
ซ้ำอยู่นั่นน่ะ ใช่ ใช่
อ๋อ
มันไม่เปลี่ยนคลื่น
ไม่เปลี่ยนคลื่น
ไม่ เขาเรียกว่าจมปักอย่างนั้นนะแต่ตัวเองไม่รู้ไง
ก็ที่เขาฮิตกันตอนนี้คือโรคซึมเศร้านะน้องนะ
นั่นแหละมาจากพวกนี้แหละมาจากตามสังคมไม่ทัน
ครับ
ตามระบบสังคมวัตถุไม่ทัน ตามไม่ทันตามเพื่อนไม่ทันตามหมู่คณะไม่ทัน ก็หลบไป
หลบ
หลบไปหลบมาเลยซึมจริงๆเลยพอไปกินยาซึมหนักกว่าเก่าอีก พวกนี้อายุสั้นอยู่นะ
ครับ
บางครั้งก็ทำร้ายตัวเอง บางครั้งก็ทำร้ายสิ่งแวดล้อม
อืม
รอบตัวเขาอะพ่อแม่
ครับ
บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณหรือใครก็ได้ที่ ใกล้เขาเขาทำร้ายได้
มันก็เป็นทุกข์ร่วมกันนะฮะถ้าคนหนึ่งป่วย
โธ
ยิ่งป่วย
โธ
ป่วยใจนี่มันโอ้โห
โอ้ โห โรคใจเนี่ยมันรักษายากนะมันหลายภพชาตินะ
ครับ
โรคใจนี่ไม่ใช่โรคธรรมดาโรคธาตุโรคธาตุเนี่ยนะ ตายก็มันหายแล้ว แต่โรคใจมันเป็นแผลที่ใจไง
อืม
ข้ามภพข้ามชาตินะทุ
โอ้โห
โรคใจเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
โรคใจมีส่วนทำให้เกิดโรคทางธาตุขันธ์ไหม
ถูกเกิดมาอีกทีก็ ไปรับอีกทีเพราะมี
อืม
มีรูปมีนามแล้ว
ครับ
มันก็รับกรรมใน อนาคตนะ
อืม
ทั้งดีและไม่ดีอะ
แต่หลายคนนะหลวงตาที่เขามาสวดมนต์นะครับ แบบเป็นจริงเป็นจังคือสวด เขาแทบเหมือนอาการเจ็บป่วยเนี่ยแทบไม่ค่อยมีมีนี่ก็นิดๆหน่อยๆแล้วคือหายไวคือโรงพยาบาลแทบไม่ได้เข้าเลยนะ
ไม่มีนะ ไม่มีถ้าคน ไม่มีไม่ค่อยคือปาปาณาติบาตน้อยอ่ะ
ครับ
คือกรรมหนักก็เบากรรมเบาก็หายอย่างที่ท่านอธิบายเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
เองฝึกซะตอนนี้เองจะเข้าใจนะมันไม่หยุดเนี่ย
ครับ
เข้าใจแน่แน่แน่นอนเลยไม่หยุดนะ
แล้วเหมือนชีวิตเนี่ยครับมันจะค่อนข้างแบบ แคล้วคลาดคลาดเคลื่อนมันจะปลอดภัยมันจะ
ถูก
มันอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีเอ๊ะแล้วเราก็ผ่านพ้นไปได้เนี่ย
ใช่ ถูก พุทธศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะทุก
ครับ
ไม่ใช่มีการอ่านนะเนี่ยคือการฝึกอย่างเดียวเลย
อืม
ครูบาอาจารย์นะตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาสาวกจนถึงทุกวันเนี่ย ถามว่าเขาอ่านไหมไม่อ่านหรอก ใช่ไหมคือมันมาอ่านตอนเนี่ยสมัยเนี้ยสมัย กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยทุกสมัยโบราณแล้วนะ เขาสวดมนต์ภาวนานะ ยิ่งผู้ที่อยากมีฤทธิ์อยากมีความรู้พิเศษเนี่ยอยู่ป่าอยู่ถ้ำนะ สมัยได้เรียน โดยการอ่าน <laughs> ใช่ไหมอ่านเสร็จแล้วก็จำ จำแล้วก็มาเถียงกันนะ เข้าใจไหมล่ะ นี่เราไม่ได้ว่าใครเราพูดตามความเป็นจริงนะ ถ้าคนปฏิบัติจริงๆนะไม่มีเขาไม่เถียงกันหรอก เสียเวลามาสวดมนต์